ขอสวัสดีอยู่ช่วงการบริการการเคสเกมโอ้ยยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ การหาสกินฟรีใน Roblox แบบง่ายๆ จะไปหานะไอ้ว่าอย่าอย่าสนใจนะปวดหลังที่ผล นะอย่าสนใจเถอะ อ่ะอ่ะประมาณนะครับแล้วกดนี่แล้วก็กดอันนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เขียนว่าอ่ะอ่ะเขียนโอ้ย ก็สีดาของผมข้อสอน หนึ่งจะมาวะอ่านผลนะครับ อ่านผลนะครับเออเจอเดี๋ยว นี่นี่นี่ จุดแล้วก็ นี่ด้วยนี่ด้วย โอเค คู่คนคู่คนก็เขียนเอานะครับ เขียนเอาผมซะถ้ามาเขียนไม่ได้สกินฟรีนะเว้ย เออสกินฟรีนะ เถอะ โอเค โอ้ยอากาศครับอากาศที่โคตรร้อนนะครับปกติผมปกติถ่ายคลิป ปกติถ่ายคลิปเสร็จครับอากาศมันร้อนของ ชื่อเออร้อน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 เลย นี่สามารถเขาแอบแต่ว่าคนที่เข้าไม่ได้ก็หมายถึงว่า นี่ไงเสร็จแล้วครับนี่ไงเข้าแล้วอุ้ย นี่อันนี้คือการ์ดการ์ดนี่คือการ์ดที่มีราคามันการ์ดเราบอกราคามันหนึ่งสองร้อยบาทหรือเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ราคาของมัน แล้วก็นะคนที่เข้าแบบนี้ไม่ได้คือหมายถึงว่าคุณไม่ได้สมัคร มันเหมือนมันไม่อ่านนะมันคือมันถือคือเราสมัครกัน สองอันนี่คือสมัครใน Roblox อันนี้คือสมัครในเอ่อแอปอะไรเนี่ย คุณคุณก็สมัครเอาคือเอาชื่อใน Roblox แล้วก็ อาหารคนที่อ้างคนที่เอาเดี๋ยว เอาชื่อใน Roblox ที่คุณมีแล้วก็เอาอาหารด้วย อ่านใน Roblox ที่คุณอ่านอ่านเสร็จแล้วก็มันเข้าได้เหมือนกัน จะเขียนเขียนนะครับอันแรกก็เลย มันคือเจ้านกน้อย เจ้าเบอร์มาชื่อนกผมจะเรียกว่าเจี๊ยบไอเจี๊ยบเลย มันก็พี่ใหญ่อร่อยมันก็พี่ใหญ่มันก็พี่ใหญ่ครับ มันก็พี่ใหญ่เราจะเข้าได้ คือคนได้แล้วผมรู้ว่าผมเกิดอีกมันจะได้อีกไหมวะ แล้วคนนี่ไงจะได้นี่ นี่จะได้ครับไหม แล้วกดจะเป็นไงวะ กดแล้วก็กดเลยครับคนที่ได้ก็น่าจะไม่ได้อีกนะเพราะมันกดได้นานแล้ว อ่ะไม่ถึงอ่อน คือคนที่ได้แล้วคือคนคนที่ได้แล้วมันก็มันก็ขีดอ่านนะครับคือที่ขีดอ่านนี่นะ คือ คนที่ได้แล้วเขาจะพูดว่าหาไม่ถืออ่อน นี่นี่คือได้เลยคนที่ไม่มีคนที่ก็ไม่ได้ก็ คนที่ไม่ได้ก็คือได้แล้วครับแต่คนที่ได้แล้วก็เขียนอีกก็ไม่ได้ไปเลยได้อีกก็มัน เดี๋ยวเราได้อีกมันไอ้เอาดีไม่เอาดีกว่าเอาไปคือเจ้าแมงมุมน้อยคนหนึ่ง คนเดี๋ยว ผู้คนเขาจะคนใครนะคนที่ไม่ได้จริงๆก็ คือไม่ได้คุณจะกินจริงๆก็ เออคนนะพวกมันคือโอพีโอพีใหญ่ๆครับโอพีใหญ่ๆนะครับ คนที่ โอพีใหญ่ๆนะครับไม่ใช่โอเล็กนะครับโอใหญ่ๆนะครับ เสร็จแล้วที่จดนะครับ มี skin เจ้า skin skin นั่น skin เจ้านกน้อย skin ไป skin เจ้าเจ้ามันโอ้ยชื่อเหรอไอโอ้ยหมูมัน นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนี่คือคุณสามารถเอาคือเอาการ์ดมาเอา คือยังไงคือเอาเอาการ์ดหางข้างหลังจะมีอะไรให้เราให้เราเอาเหรียญแล้วก็โคโคให้มันมีโอเล่โอเล่เอามาใส่ด้วยแล้วนี่คือได้แล้วเนี่ย นี่ค่ะเสร็จแล้วเอาไปก็ผมจะหาผมจะไปดู skin นะครับ เอ้ยเข้าไปที่เข้าไปที่ไม่ใช่เอ้ย คราวนี้คราวนี้คราวนี้นั่นนั่นจะลำบากนน เขาบอกเลย หาดู skin ว่า skin นี่เป็นยังไงครับ มาได้นะ ได้แล้วนะคิดว่าคือ อ่านได้แล้วนะอ่านได้เลย skin น่าสวยนะโห ทำไมมันโอได้จังวะ โหมันกดยากมากมันโอเลยอ่ะ มันโอใหญ่อ่ะ โอเคไปดูของ โอ้ยยุงบ้าไปนะยุงบ้าไอ้ โอ้ยยุงแม่งเยอะมากเลย เดี๋ยวไม่ใช่ดีกว่า เออดูของไงวะ โอเคเดี๋ยวดูค่ะ เอ้ยมือหมดเลยนะครับชื่อ โอเคโหกดยากมากเลย โอ้โหอากาศที่นี่ร้อนมากเลย นี่จริง นี่นี่โนแล้วนี่โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะไม่มีเหรอ เฮ้ย พูดเรื่องมันมีเขามีอยู่เขามีอยู่เขามีอยู่แล้วมันมีอยู่ เดี๋ยวจะไม่เจอเฉย เดี๋ยวไอ้กดไม่ให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีป้าเอ้ย จะให้ผู้ชมดูนะไม่ดูผู้ชมไม่ เออนี่ครับเออเออ มันจะกดได้ปะโอ้โหคนนะครับหนึ่งเราหนึ่งก่อนมันมันลำบากหนึ่งก่อน ไม่อยากลำบากหายเอ้ยจะกดยาก เฮียมันน่าเข้าไม่น่าคนกดได้ไงวะ เอ้ยมือกูไปโดนเฮียอีกวะ เฮ้ยมือกูโดนอะไรหน้าหนาเนี่ย จะไปกดให้ฉันดูว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยกูจะดูโอ้ขอโทษที่มันถือว่านะครับ โอเคมาเลย คือไหนว่าอ่ะนี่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 เออนี่นี่ นี่คือจริงๆมันไม่ได้ชื่อมันนะจริงไอ้ไอ้ที่เขียนไปคือมันก็แค่การเอามันมาจริงชื่อจริงคือชื่อนี่แหละชื่อจริงมันนี่นี่ด้วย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  นี่ครับนี่ได้แล้วเนี่ย อะไรครับ นี่ skin เทไหมล่ะ ไม่มือเทนะครับ เออว่าจุดนะครับถ้าคนที่ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้พูด skin นี้ก็มันโหมันเขียนโหพี่เขียนผิดก็ไปหา ไปหาดูช่วยอื่นได้นะครับว่าจริงนะจะเรื่องอีอาร์ด้วยนะครับช่องนี้ด้วย ช่องนี้มันจะบอกว่ามี skin ละวัน แล้วเอ้ยโอเค เอ้ยคนนี้เอาเอาคนนี้พอนะครับบาย เออคุยพูดอีกที่นี่นะไม่ค่อยไม่ค่อยบีบพันเลยว่ะ skin นี่แม่งเหี้ยมากเลย เออบ๊ายบายนะครับกูบาย